สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสร้างโปรแกรม Simatic Manager นะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมของ PLC รุ่น S7 300 ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่อง PLC S7 300 นะครับ ซึ่งเป็นชนิดโมดูลนะครับ ก็คือมีตัวของ Power Supply และ CPU นะครับ เป็นโมดูลที่1นะครับ ถัดมานะครับ โมดูลที่ 2 ก็จะเป็นส่วนของ Digital Input นะครับ 32 Input นะครับ ใช้ไฟ 24 โวลต์ แล้วโมดูลที่ 3 ก็จะเป็น Digital Output นะครับ ก็คือ DO นะครับ 32 Output 24 โวลต์นะครับ คราวนี้เราเริ่มต้นจะเขียนโปรแกรมเราก็เข้าสู่โปรแกรมชื่อว่า Simatic Manager นะครับ ครับ เมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการ New Project นะครับ เลือกที่ไฟล์แล้วก็เลือกที่ New คราวนี้โปรเจกต์จะถามว่าเราจะตั้งชื่อโปรเจกต์ว่าอะไร แล้วก็เก็บข้อมูลไว้ที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าในที่นี้ผมทำการสร้างนะครับไปที่ My Computer นะครับ แล้วก็ Drive C ไปสร้างโฟลเดอร์นะครับชื่อว่า S7-300 นะครับ ขึ้นมาที่ Drive C นะครับ ก็ทำการสร้าง New Project ใหม่นะครับ ก็ไปเลือกนะครับที่ Drive C นะครับที่ S7 300 นะครับที่เราจะสร้างนะครับ ก็จะสังเกตว่าเราจะเก็บโปรเจกต์เราเนี่ยไว้ที่โฟลเดอร์ S7 300 อยู่ที่ Drive C แล้วเราก็ตั้งชื่อนะครับในที่นี้ผมตั้งชื่อว่า CPU 315 -2 dp นะครับ นี่คือชื่อของโปรเจกต์ กดโอเคไป นะครับงั้นโปรเจกต์ก็จะขึ้นมานะครับ CPU 315-2DP หลังจากนั้นนะครับเราคลิกขวานะครับที่ชื่อของโปรเจกต์นะครับเลือก Insert Network Object นะครับเลือกไปที่ SIMATIC 300 Station นะครับเมื่อขึ้นมาปุ๊บนะครับ SIMATIC S7 300 Station เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเข้ามาปุ๊บเราจะเจอส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับเราดับเบิลคลิกที่ฮาร์ดแวร์ก็จะเจอหน้าต่างตอบโต้ขึ้นมานะครับเป็น HW config นะครับก็คือเป็นส่วนของเราต้องกำหนดนะครับฮาร์ดแวร์ก่อน ด้านขวามือเนี่ยก็จะบอกว่าเราเป็นรุ่นอะไรนะครับ อย่างของเราเป็น SIMATIC 300 อันดับที่1นะครับเราต้องเลือก Rack นะครับ Rail ก็คือรางนะครับใส่โมดูลนะครับ ลากมาวางนะครับก็จะมีรางให้เราใส่สล็อตในการใส่โมดูลต่างๆนะครับ มีทั้งหมด 11 สล็อต อันดับที่1นะครับเราจะดูที่ CPU นะครับที่เราจะใส่นะครับเราก็มาดูที่ CPU ของ 300 นะครับ คราวนี้เราต้องมาดูก่อนว่าตัวของเครื่องของเราเนี่ยนะครับ อย่างที่เมื่อกี้นี้เราดูเนี่ยของเราเป็น CPU อะไรนะครับ สังเกตเห็นว่าของเราเป็น CPU 315 นะครับขีด 2DP นะครับ เราก็มาดูของ Serial Number นะครับ เป็น 315 นะครับ 2AF 02-0AB0 นะครับ อันนี้เราต้องไปกำหนด CPU นะครับ เราก็ไปที่ Hardware Config ใหม่นะครับ เลือก CPU 315-2DP นะครับ แล้วก็ Serial นะครับ ก็คือ 315 2AF 02 นะครับ 0A B 0นะครับ เราก็ลากมา สังเกตว่าเขาบอกสล็อตนี้ไม่สามารถวางได้นะครับ เจอเขียวๆก็คือสล็อตที่ 2 ที่วางได้นะครับ วางเสร็จเขาก็กำหนดให้ว่า address นะครับที่ใช้เนี่ยเป็น address 2 ก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะวางส่วนของ input นะครับ เราก็มาดู input ครับ เราสังเกตว่า ตัว Input เนี่ยก็คือ Digital Input 32 DC 24 โวลต์ นะครับ Output ก็จะเป็น DO 32 DC 24 โวลต์ นะครับ แต่ว่าเราต้องมาดู Serial มันด้วย นะครับ Input นะครับ เรามี Serial Input อยู่ที่ 3211 B L 0 0 0 A A 0 นะครับ ส่วน Output นะครับก็เป็น 322-1 BL 0 0 0 A A 0 อันนี้เราต้องกำหนดให้ตรงกับ ตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ที่เราใช้งาน นะครับเราก็มากำหนดที่ Hardware Config ต่อ นะครับให้ตรงกับเครื่องของเรา ก็ไปดูในส่วนของ SM 300นะครับ ก็เลือกที่ Digital Input นะครับ เมื่อกี้นี้เราเป็น 32 24 นะครับ มีอยู่ 2 ตัว นะครับ มี 2 ตัว 2 โมดูลนะครับ เราก็ต้องเลือกให้ตรงของเราเป็น 00 A 0 ด้านหลัง แต่ว่า ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น 3211 BL 00 0 AA 0 นะครับ เราก็ลากไปวาง นะครับ ส่วนของ Output ก็ Digital Output นะครับ Digital Output ของเราก็เป็น 32 24 โวลต์ นะครับ ก็ดู Serial นะครับ 3221 BL 0 0 0 AA 0ถูกต้อง เราก็ลากไปวาง นะครับ พอเราวางเสร็จแล้วเรามาดับเบิลคลิกที่ CPU นะครับ CPU ก็จะบอกว่าอยู่ address 2 เป็นการสื่อสารแบบ MPI นะครับ เรามากำหนด clock memory ตัวหนึ่งนะครับ ที่ clock memory ให้เป็นเบอร์ ไบต์ที่ 100นะครับไบต์100นะครับ เพื่อสร้าง clock นะครับเราก็โอเคไป หลังจากนั้นเราก็ทำการ นะครับ save และ compile นะครับ เราก็จะได้ส่วนของ hardware config นะครับ เรากลับมาดูที่ตัวของ Simatic Manager ใหม่ นะครับ เรากำหนด hardware config เสร็จแล้วนะครับ ลำดับถัดมาถ้าเราเข้ามาดูในตัวของ CPU นะครับ ที่เรากำหนดขึ้นมาใน hardware config เราก็จะมี เข้าไปใน CPU นะครับ เราก็จะเจอ S7 โปรแกรมนะครับ เข้าไปใน S7 โปรแกรมเราก็จะเจอส่วนของ source แล้วก็ block ในบล็อกก็จะมีตัวส่วนโปรแกรมอยู่นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า organization block นะครับ คราวนี้ผมจะจำลองตัว Simulation PLC ขึ้นมานะครับ ถ้าเราคลิกที่ตรงนี้นะครับ ก็คือ Simulation PLC ใน SIMATIC Manager ครับ เราก็จะได้ส่วนของโปรแกรมนะครับ PLC Sim นะครับ 7 นะครับ ซึ่งเราสามารถกำหนดเรียก input นะครับ ตรงนี้ก็คือ insert input variable นะครับ ที่ byte 0นะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนของ output เราไปดูที่ hardware config นิดหนึ่งนะครับ hardware config ที่เรากำหนดมาเนี่ย เนื่องจากว่ามีขนาด 32 บิตนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ไบต์0ถึงไบต์3นะครับ ส่วน output เนี่ยนะครับ 32 บิตเหมือนกัน ก็ถัดจาก input ก็จะเป็นไบต์ที่ 4 ถึงไบต์ที่ 7 นะครับ คราวนี้เราเปิดส่วนของตัว PLC Sim ขึ้นมานะครับ ก็คือเหมือนเราจำลองเครื่อง PLC ขึ้นมา เราก็ต้องดาวน์โหลด Hardware Config นะครับ เข้าที่ PLC Sim เราด้วยนะครับ อย่างนี้ครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับ เขาก็ถามว่าคุณต้องการที่โมดูล CPU 315-2 DP ใช่ไหม ก็โอเคครับนะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดลงไปเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการเขียนโปรแกรมนะครับ มาที่ SIMATIC Manager ใหม่นะครับ เข้าไปที่ Organization Block OB1 ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะถามเราว่าชื่อ OB1 นะครับบล็อกนี้คุณต้องการ create ภาษาในการเขียนโปรแกรมมีด้วยกัน 3 ภาษา STL Ladder Function Block ทีนี้เราก็ใช้ Ladder นะครับ นะครับเราก็จะได้หน้าต่างการเขียนโปรแกรมขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของ OB1 นะครับมี Network 1 ผมก็ลองกด normally open contact ก็คือ F2 นะครับ พิมพ์ memory ไปตัวหนึ่ง เป็น M100 นะครับจุด3นะครับก็คือ clock ที่เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมานะครับที่ไบต์100นะครับบิตที่ 3 แล้วก็ใส่ output ไป 1 ตัว output เราเริ่มต้นจาก Q4 นะครับ4.0 นะครับ ตอนนี้สมมุติว่าโปรแกรมผมมีแค่นี้นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดลงไปนะครับ ดาวน์โหลดเมื่อกี้นี้คือเราดาวน์โหลดลงในส่วนของ PLC Sim นะครับ ก็คือดาวน์โหลดไปที่โปรแกรม S7 PLC Sim นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็สั่ง run ที่ PLC Sim ก็จะมีตำแหน่ง run ก็คือ run ทำงานอย่างเดียว หรือว่าโยกไปที่ run และโปรแกรมด้วยก็ได้นะครับ ลองดาวน์โหลดอีกหนึ่งครั้ง นะครับ ครับสังเกตตอนนี้เนี่ยเราจะกดสถานะนะครับก็คือใส่แว่นนะครับมอนิเตอร์เราจะเห็นว่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ clock ก็มาปุ๊บ 4.0 ก็จะทำงานคราวนี้ 4.0 เราก็มาสามารถเปลี่ยนนะครับที่ QB นะครับ QB4 นะครับเราก็จะเห็นว่า นะครับไบต์0ทำงานนะครับแสดงว่าโปรแกรมเราใช้งานได้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นการเริ่มต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเขียนโปรแกรมกันต่อไปในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ